สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อเจต เรื่องที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผมและเพื่อนๆ มันเป็นเรื่องที่ผมไม่อยากจะจำเลย แม้แต่นิดเดียว เรื่องมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ1ปีที่แล้ว ตอนนั้นเรากำลังเห่อทำคลิปกันมากๆ อยากจะให้มีคลิปปังๆกับเขาบ้าง แก๊งผมมีกัน4คนครับ มีผม ไอ้ก้อง ไอ้บอย แล้วก็พิมพ์ เราชอบไปถ่ายคลิปตามสถานที่แปลกๆ แล้ววันนั้นไอ้ก้องก็เสนอไอเดียขึ้นมาว่า เฮ้ย ไปถ่ายที่วัดร้างท้ายหมู่บ้านกันไหมวะ บรรยากาศมันได้เลยนะเว้ย ตอนแรกผมก็ไม่อยากไปหรอกครับ เพราะผมก็รู้มาว่าวัดร้างแห่งนี้มันมีประวัติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ด้วยความอยากได้ยอดวิว สุดท้ายเราก็ตกลงกันไปที่นั่นจนได้ วัดร้างแห่งนี้มันเก่ามากครับ ต้นไม้ขึ้นรกไปหมด บรรยากาศมันดูวังเวงสุดๆ เราเดินถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงบ่อน้ำเก่าที่อยู่หลังโบสถ์ บ่อน้ำมันแห้งขอดจนเห็นก้นบ่อเลยครับ แล้วไอ้บอยก็ชี้ไปที่ก้นบ่อแล้วพูดขึ้นว่า เฮ้ย นั่นมันอะไรวะ เรามองตามไป เห็นเป็นห่อผ้าเก่าๆกองรวมกันอยู่ พอมองดีๆแล้ว มันก็คือผ้าสไบครับ เป็นสไบเก่าๆสีซีดจาง ที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งมานานมากแล้ว ไอ้บอยก็รีบกระโดดลงไปเลย ไปรื้อดูแล้วก็เจอสไบทั้งหมด3ผืน ผืนแรกเป็นสีแดงเข้ม ที่ซีดจนเกือบจะเป็นน้ำตาล ผืนที่2เป็นสีเขียวอมฟ้า ที่ดูเหมือนถูกย้อมด้วยสีธรรมชาติ ส่วนผืนสุดท้ายเป็นสีขาวนวลที่ดูสะอาดกว่าผืนอื่นๆ ไอ้ก้องก็บอกว่าเอาไปทำคอสตูมถ่ายคลิปกันไหมวะ รับรองยอดวิวพุ่งแน่ ตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไรเลยครับ คิดแต่ว่าจะได้คลิปปังๆ เราก็เลยเอาสไบเก่าๆพวกนั้นกลับมาด้วย โดยไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล หลังจากที่เราได้ผ้าสไบมาแล้ว พวกเราก็เอาไปทำความสะอาด แล้วก็เอาไปตัดเย็บให้มันดูดีขึ้นมาหน่อย แล้วก็เริ่มถ่ายคลิปกันตามที่วางแผนไว้ พิมพ์เป็นคนใส่สไบสีขาว ไอ้ก้องใส่สไบสีเขียว ส่วนไอ้บอยใส่สไบสีแดง ส่วนผมเป็นคนถ่ายคลิปให้ครับ เราถ่ายคลิปกันสนุกสนานมาก บรรยากาศตอนนั้นมันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ คลิปที่เราถ่ายออกมามันก็อยู่ดีมากๆครับ หลังจากที่เราอัปโหลดคลิปไปแล้ว ยอดวิวมันก็พุ่งขึ้นจริงๆ อย่างที่ไอ้ก้องบอกเลย มีคนมาคอมเมนต์กันเต็มไปหมด บางคนก็ชมว่าชุดสวย บางคนก็ถามว่าไปหาชุดมาจากไหน แต่ก็มีบางคอมเมนต์ที่ทำให้ผมรู้สึกแปลกๆ มีคอมเมนต์หนึ่งเขียนว่า อย่าไปยุ่งกับของของเขาเลย ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกครับ คิดว่าคงเป็นพวกชอบสร้างดราม่ามากกว่า แต่หลังจากวันนั้นเรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น คืนนั้นหลังจากที่เราถ่ายคลิปกันเสร็จ พวกเราก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ผมกลับมาถึงบ้านก็รีบไปนอนเลยครับ เพราะเหนื่อยมาก แต่แล้วผมก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา เป็นเบอร์ของไอ้บอยครับ ผมก็กดรับสาย แต่สิ่งที่ผมได้ยินกลับไม่ใช่เสียงของไอ้บอย เป็นเสียงเหมือนคนกำลังหอบหายใจอย่างหนัก แล้วก็มีเสียงแว่วๆ เหมือนเสียงกระซิบเบาๆ ที่ผมฟังไม่ถนัด ผมก็เลยถามไปว่า เฮ้ย บอย เป็นอะไรวะ แต่ปลายสายก็เงียบไป ผมก็เลยวางสายไป แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรอีก จนกระทั่งรุ่งเช้า ผมก็ได้รับโทรศัพท์จากแม่ของไอ้บอยครับ เสียงของแม่ไอ้บอยฟังดูร้อนรนมาก แม่ไอ้บอยบอกกับผมว่า เจดบอยหายไป ตอนแรกผมก็ตกใจมาก ผมก็รีบถามไปว่าหายไปไหน แม่ไอ้บอยบอกว่า เมื่อคืนไอ้บอยมันนอนอยู่ในห้องของมันดีๆ พอเช้ามาแม่ไปปลุกมัน มันก็ไม่อยู่แล้ว มีแต่ผ้าสไบสีแดงที่มันใส่เมื่อวานกองอยู่บนเตียง ผมก็รีบไปหาแม่ไอ้บอยที่บ้านทันที พอไปถึงบ้านของไอ้บอย ผมก็เห็นตำรวจกำลังมาตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่ ผมเห็นแม่ไอ้บอยนั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้าน ผมก็เลยเข้าไปปลอบใจแม่ไอ้บอย แล้วผมก็เข้าไปดูในห้องของไอ้บอย ห้องของไอ้บอยมันไม่มีร่องรอยการต่อสู้เลยครับ ทุกอย่างในห้องยังอยู่เหมือนเดิม ยกเว้น ผ้าสไบสีแดงที่มันใส่ถ่ายคลิปเมื่อวาน มันกองอยู่กลางเตียงอย่างโดดเดี่ยว ผมเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วครับ ผมเริ่มคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การหายตัวไปของไอ้บอย สร้างความตกใจให้กับพวกเรามากครับ ตำรวจก็เข้ามาสอบสวน แต่ก็ไม่พบร่องรอยอะไรเลย เหมือนกับว่าไอ้บอยหายตัวไปเฉยๆ แม่ของไอ้บอยก็เศร้ามาก พวกเราก็พยายามปลอบใจแม่เขา แต่ในใจของพวกเรามันก็เริ่มมีความกลัวเกิดขึ้นมาแล้วครับ ไอ้ก้องก็เริ่มพูดขึ้นมาว่า นี่มันต้องเกี่ยวกับสไบพวกนั้นแน่ๆเลยว่ะ พิมพ์ก็ตกใจแล้วก็พูดว่าเป็นไปไม่ได้หรอกน่าแต่ในใจของพวกเราก็เริ่มคล้อยตามความคิดของไอ้ก้องแล้วครับ ผมก็เลยตัดสินใจชวนพิมพ์กับไอ้ก้องไปที่วัดร้างอีกครั้ง เผื่อว่าเราจะเจออะไรบางอย่างที่นั่น พอเราไปถึงวัดร้าง บรรยากาศมันก็ยังคงวังเวงเหมือนเดิม เราเดินไปที่บ่อน้ำเก่าที่เราเจอผ้าสไบแต่สิ่งที่ผมเห็นมันทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัวเลยครับกองผ้าสไบที่เราเจอตอนแรกมันหายไปหมดแล้ว ผมก็เลยถามไอ้ก้องกับพิมพ์ว่า พวกมึงเห็นเหมือนที่กูเห็นไหมวะ พิมพ์ก็พยักหน้าพร้อมกับน้ำตาที่เริ่มไหลออกมา มันหายไปหมดเลย เราก็เลยรีบกลับบ้านกันครับ พอถึงบ้านผมก็รีบโทรหาไอ้ก้องกับพิมพ์ พวกมึงเก็บสไบที่พวกมึงใส่เมื่อวานไว้ที่ไหน ไอ้ก้องก็ตอบกลับมาว่า กูเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าในห้องกู ส่วนพิมพ์ก็บอกว่าหนูก็เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าเหมือนกันพี่เจตผมก็เลยบอกว่าพวกมึงเอาสไบออกมาเผาทิ้งซะ อย่าเก็บไว้เด็ดขาด แต่ไอ้ก้องก็ตอบกลับมาว่า แต่มันหายไปแล้วว่าเจตผมก็ตกใจมาก หายไปไหนวะ ไม่รู้ กูไปเปิดดูในตู้เสื้อผ้ามันก็ไม่อยู่แล้ว พอผมได้ยินแบบนั้น ผมก็รีบโทรหาพิมพ์ทันที พิมพ์สไบยังอยู่ไหม ปลายสายของพิมพ์ก็เงียบไปนานมาก แล้วพิมพ์ก็พูดออกมาด้วยเสียงสั่นๆว่า ไม่อยู่แล้วค่ะพี่เจตตอนนั้นผมก็เริ่มรู้สึกว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างที่เหนือธรรมชาติแล้วครับ
เราเริ่มหวาดระแวงกันมากขึ้นครับ พวกเราพยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุด แต่ในใจของพวกเราก็เต็มไปด้วยความกลัว ผมพยายามติดต่อไอ้ก้อมกับพิมพ์ตลอดเวลา เพื่อให้แน่ใจว่าทั้งสองคนยังปลอดภัยดี แต่แล้วเรื่องที่ผมกลัวที่สุดก็เกิดขึ้นจนได้ครับ เช้าวันหนึ่ง ผมโทรหาไอ้ก้อง แต่ไม่มีคนรับสาย ผมก็เลยโทรหาพิมพ์ พิมพ์ ก้องรับสายหนูไหม พิมพ์ก็ตอบกลับมาว่า ไม่ค่ะพี่เจตหนูโทรหาพี่ก้องตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว ก็ไม่มีใครรับเลย ผมก็เริ่มใจไม่ดีแล้วครับ ผมก็เลยรีบขับรถไปที่บ้านของไอ้ก้อง พอไปถึงบ้านของไอ้ก้อง ผมก็เคาะประตูบ้าน แต่ก็ไม่มีใครมาเปิดประตู ผมก็เลยตัดสินใจปีนรั้วเข้าไปในบ้านของไอ้ก้อง พอผมเข้าไปในบ้าน บ้านของไอ้ก้องมันเงียบมากครับ ผมก็เลยเดินขึ้นไปบนห้องของไอ้ก้อง ผมเห็นประตูห้องนอนของไอ้ก้องมันแง้มอยู่ ผมก็เลยค่อยๆผลักประตูเข้าไป สิ่งที่ผมเห็นมันทำให้ผมแทบจะทรุดลงไปเลยครับ ในห้องของไอ้ก้อง มันไม่มีไอ้ก้องอยู่แล้ว มีแต่ผ้าสไบสีเขียวที่มันใส่ถ่ายคลิปเมื่อวันก่อน มันถูกพับวางอยู่บนเตียงอย่างเรียบร้อย ผมก็เริ่มร้องไห้ออกมา เพราะผมรู้แล้วว่า ไอ้ก้องมันก็หายไปเหมือนไอ้บอยแล้วครับ ผมก็รีบโทรหาพิมพ์ทันที พิมพ์ ก้องมันหายไปแล้ว ปลายสายของพิมพ์ก็ร้องไห้หนักมาก ไม่จริงใช่ไหมคะพี่เจต ผมก็ตอบกลับไปว่า จริง มันหายไปแล้ว หลังจากนั้นเราก็รีบไปแจ้งตำรวจครับ แต่ตำรวจก็บอกว่าไม่พบร่องรอยอะไรเลย เหมือนกับว่าไอ้ก้องมันหายไปเฉยๆเหมือนไอ้บอย ตอนนั้นในใจของผมก็คิดแล้วครับว่า ต่อไปมันคงจะเป็นตาของพิมพ์ แล้วก็ผม หลังจากที่ไอ้ก้องหายตัวไป ผมก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับพิมพ์ที่บ้านของเธอครับ เพราะผมไม่อยากให้พิมพ์ต้องอยู่คนเดียว พิมพ์ก็ดูซึมๆไปมาก ไม่ค่อยพูดค่อยจา เราทั้งสองคนนอนไม่หลับมาหลายวันแล้วครับ คืนนั้นเรากำลังนั่งดูทีวีกันอยู่ แต่แล้วไฟในบ้านก็ดับลงไปเฉยๆ พิมพ์ก็ตกใจมากแล้วก็กอดผมไว้แน่น พี่เจตทำยังไงดี ผมก็พยายามใจเย็นแล้วก็พูดว่าไม่เป็นไรหรอกพิมพ์ เดี๋ยวพี่ไปดูเบรกเกอร์ให้ ผมก็เลยเดินไปที่ตู้เบรกเกอร์ที่อยู่หน้าบ้าน ผมก็เปิดไฟฉายโทรศัพท์แล้วก็ไปดูเบรกเกอร์ แต่เบรกเกอร์มันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยครับ ผมก็เลยลองดันมันขึ้นไปอีกครั้ง แต่ไฟก็ยังไม่ติด ผมก็เลยตัดสินใจเดินกลับมาหาพิมพ์ที่ห้องนั่งเล่น แต่พอผมเดินกลับมาถึงห้องนั่งเล่น ผมก็เห็นพิมพ์กำลังนั่งอยู่บนโซฟา แต่สิ่งที่ทำให้ผมตกใจก็คือ พิมพ์ไม่ได้อยู่คนเดียวครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ข้างๆพิมพ์ ผู้หญิงคนนั้นใส่ผ้าสไบสีขาวเหมือนกับที่พิมพ์เคยใส่ แต่ผ้าสไบของเธอมันดูเก่ามากจนขาด แล้วก็มีรอยเลือดติดอยู่ตามผ้าสไบ ผมก็ตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูก ผมก็ได้ยินเสียงพิมพ์กำลังร้องไห้เบาๆ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆหันมามองผม ใบหน้าของเธอซีดขาวจนเหมือนกับศพ ดวงตาของเธอเบิกกว้างจนแทบจะถลนออกมา และที่สำคัญที่สุด ผมก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นในหัวของผมว่า ขอผืนสไบกูคืน ตอนนั้นผมก็ตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ผมก็เลยตะโกนออกไปว่า มึงเป็นใครวะ พอผมตะโกนออกไปแบบนั้น ผู้หญิงคนนั้นก็หายตัวไปในความมืดทันที ผมก็รีบวิ่งเข้าไปกอดพิมพ์ไว้แน่น พิมพ์ก็ร้องไห้ออกมาไม่หยุดเลยครับ พี่เจตหนูเห็นผู้หญิงคนนั้น ผมก็ปลอบใจพิมพ์แล้วก็พูดว่า พี่เห็นเหมือนกันพิมพ์ พี่เห็นเหมือนกัน คืนนั้นเราก็ไม่ได้นอนกันเลยครับ เรานั่งกอดกันจนถึงเช้า แต่ในใจของผมก็คิดแล้วว่า เราคงจะหนีจากเรื่องนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว หลังจากคืนนั้น พิมพ์ก็ดูหวาดระแวงไปหมดครับ เธอไม่กล้าอยู่คนเดียว ผมก็เลยตัดสินใจว่าเราจะต้องหาคำตอบให้ได้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครกันแน่ ผมก็เลยชวนพิมพ์ไปที่วัดร้างอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เราจะไปหาข้อมูลจากคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านครับ เราก็เลยเดินไปหาลุงสมชาย แกเป็นคนเก่าแก่ในหมู่บ้าน และเป็นอดีตคนดูแลวัดแห่งนี้ พอเราเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลุงสมชายฟัง ลุงสมชายก็ตกใจมากแล้วก็พูดขึ้นมาว่า พวกเอ็งไปยุ่งกับผ้าสไบของเจ้าแม่เข้าแล้ว ผมก็ตกใจมากแล้วก็ถามลุงสมชายว่า เจ้าแม่คือใครครับ ลุงสมชายก็เริ่มเล่าเรื่องให้เราฟังว่า เมื่อประมาณ100 กว่าปีที่แล้ว ที่วัดแห่งนี้มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่านางบุญรอด เธอเป็นคนสวยมาก และเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มในหมู่บ้าน แต่นางบุญรอดกลับไปรักอยู่กับชายคนหนึ่งที่มีภรรยาอยู่แล้ว แล้วภรรยาของชายคนนั้นก็โกรธมาก แล้วก็ไปใส่ร้ายนางบุญรอดว่าเธอเป็นคนไม่ดี ชาวบ้านก็เชื่อคำพูดของภรรยาชายคนนั้น แล้วก็รุมทำร้ายนางบุญรอด นางบุญรอดหนีไปที่วัดแห่งนี้ แล้วก็ถูกชาวบ้านรุมทำร้ายจนตายที่บ่อน้ำหลังโบสถ์ ก่อนตาย นางบุญรอดก็สาปแช่งพวกชาวบ้านว่า กูจะเอาหนังพวกมึงมาแทนผ้าสไบของกู หลังจากที่นางบุญรอดตายไปแล้ว ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาที่วัดแห่งนี้อีกเลย พอผมได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้ว ผมก็รู้สึกเหมือนมีก้อนหินมาทับอยู่ที่หน้าอกเลยครับ ผมก็ถามลุงสมชายว่า แล้วเราจะทำยังไงดีครับ ลุงสมชายก็ตอบกลับมาว่า พวกเองต้องเอาผ้าสไบของนางบุญรอดไปคืนที่เดิม แล้วทำพิธีขอขมานาง บางทีนางอาจจะอโหสิกรรมให้พวกเอง ผมก็เลยถามลุงสมชายว่า แต่ผ้าสไบมันหายไปแล้วครับ ลุงสมชายก็ตกใจมากแล้วก็เงียบไปนานเลยครับ แล้วลุงสมชายก็พูดออกมาด้วยเสียงสั่นๆว่า ถ้าผ้าสไบหายไป ก็แปลว่า นางบุญรอดมาเอาของของนางคืนไปแล้ว ผมก็เริ่มรู้สึกหมดหวังแล้วครับ ผมก็เลยถามลุงสมชายไปว่า แล้วเราจะทำยังไงดีครับ ลุงสมชายก็ตอบกลับมาว่า ถ้าเป็นแบบนั้นก็คงไม่มีวิธีไหนแล้ว นอกจากจะทำใจ หลังจากที่คุยกับลุงสมชายเสร็จแล้ว เราก็กลับมาที่บ้านของพิมพ์ เราทั้งสองคนดูเหมือนจะหมดหนทางแล้วจริง ๆ ครับ เราทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากรอให้มันเกิดขึ้น คืนนั้นผมก็นอนไม่หลับเหมือนเดิม ผมก็ได้ยินเสียงพิมพ์กำลังร้องไห้อยู่ในห้องนอนของเธอ ผมก็เลยเดินเข้าไปหาพิมพ์ พิมพ์ ไม่เป็นไรนะ พี่อยู่ข้างๆหนูนะ พิมพ์ก็ร้องไห้หนักขึ้น แล้วก็พูดว่า พี่เจตหนูกลัว หนูกลัวมากเลย ผมก็ได้แต่ปลอบใจพิมพ์ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพิมพ์หลับไปในอ้อมกอดของผม ผมก็ตัดสินใจว่าจะนั่งเฝ้าพิมพ์อยู่ตรงนั้นแหละ เพราะผมไม่อยากให้พิมพ์ต้องเผชิญหน้ากับอะไรคนเดียวอีกแล้ว ผมนั่งเฝ้าพิมพ์อยู่จนถึงเกือบจะเช้าแล้ว แต่แล้วผมจะยินเสียงกระซิบเบาๆ ที่ดังขึ้นข้างหูของผมว่า ขอ ผืนสไบกูคืน แล้วกูจะเอาหนังพวกมึงมาแทน ผมก็ตกใจมากจนสะดุ้งตื่นขึ้นมา ผมก็รีบหันไปมองพิมพ์ที่กำลังหลับอยู่ในอ้อมกอดของผม แต่สิ่งที่ผมเห็นมันทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ พิมพ์นอนอยู่ในอ้อมกอดของผม แต่ร่างกายของพิมพ์มันไม่มีหนังแล้ว มันมีแต่ร่างกายที่เต็มไปด้วยเนื้อแดงๆ และเส้นเลือดที่มองเห็นได้ชัดเจน ผ้าสไบสีขาวที่พิมพ์เคยใส่ตอนที่เราถ่ายคลิป มันถูกคลุมร่างของพิมพ์ไว้อย่างเรียบร้อย ผมก็ตกใจมากจนกรี๊ดออกมา ผมก็รีบวิ่งออกจากห้องนอนของพิมพ์ไป ผมก็ร้องไห้ไม่หยุดเลยครับ ผมก็รีบโทรหาตำรวจ แต่พอตำรวจมาถึง ร่างของพิมพ์มันก็กลับมาเป็นปกติแล้วครับ เหมือนกับว่าเมื่อกี้นี้มันเป็นแค่ความฝันของผม แต่ในใจของผมมันก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ความฝัน มันคือความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับผมในมิช้า หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น ผมก็ตัดสินใจที่จะอยู่คนเดียวครับ ผมก็ตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับมันคนเดียว ผมไม่อยากให้ใครต้องมาเดือดร้อนเพราะผมอีกแล้ว ผมก็เลยกลับมาที่บ้านของผม ผมนอนไม่หลับมาหลายวันแล้วครับ ผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นในหัวของผมตลอดเวลาว่า ขอ ผืนสไบกูคืน ผมก็ตัดสินใจที่จะกลับไปที่วัดร้างอีกครั้ง ครั้งนี้ผมไปคนเดียวครับ ผมไปที่บ่อน้ำเก่าที่เราเจอผ้าสไบ ผมก็พยายามจะหาผ้าสไบของผมที่หายไป แต่ผมก็หาไม่เจอเลยครับ ผมก็เลยตัดสินใจจะไปขอขมานางบุญรอดที่หน้าโบสถ์เก่า ผมก็จุดธูปเทียนแล้วก็อธิษฐานว่า นางบุญรอด ผมขอโทษที่พวกผมไปยุ่งเกี่ยวกับของของท่าน ผมขออโหสิกรรมให้กับพวกเราด้วย หลังจากที่ผมอธิษฐานเสร็จแล้ว ผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นข้างหูของผมว่า ขอ ผืนสไบกูคืน แล้วกูจะเอาหนังพวกมึงมาแทน ผมก็ตกใจมากแล้วก็รีบวิ่งออกจากวัดร้างทันที ผมวิ่งกลับมาที่บ้านของผม ผมก็เข้าห้องนอนของผม แล้วก็ปิดประตูลงกลอนอย่างแน่นหนา ผมก็ร้องไห้ออกมาไม่หยุดเลยครับ ผมรู้แล้วว่าผมไม่มีทางรอดแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจที่จะนอนหลับไปในคืนนั้น ผมหวังว่าถ้าผมหลับไปแล้วทุกอย่างมันจะจบลง แต่แล้วในระหว่างที่ผมกำลังจะหลับไป ผมได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ที่ดังขึ้นข้างหูของผมอีกครั้งว่า ขอ ผืนสไบกูคืน แล้วผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังลูบที่แขนของผม ผมก็ตกใจมากแล้วก็ลืมตาขึ้นมา สิ่งที่ผมเห็นมันทำให้ผมแทบจะกรี๊ดออกมาอีกครั้งครับ ผมเห็นนางบุญรอดกำลังนั่งอยู่ที่ปลายเตียงของผม เธอใส่ผ้าสไบของผมที่มันหายไปแล้ว แล้วเธอก็ยิ้มให้ผมอย่างน่ากลัว แล้วเธอก็พูดออกมาด้วยเสียงกระซิบที่แผ่วเบาว่า กูจะเอาหนังของมึงมาแทน ผมก็ตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ผมก็พยายามจะหนี แต่ร่างกายของผมมันขยับไม่ได้ ผมก็พยายามจะกรีดร้อง แต่ก็ไม่มีเสียงออกมาจากปากของผมเลย แล้วผมก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังลอกหนังออกจากแขนของผม ผมก็พยายามจะดิ้นรน แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับ แล้วทุกอย่างก็ดับลงไปในความมืดที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด
หลังจากที่ผมรู้สึกเหมือนร่างกายถูกลอกออกไปทั้งตัว ผมก็หมดสติไปในความเจ็บปวดอันแสนสาหัส แต่แล้วผมก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งครับ ผมตื่นขึ้นมาในห้องของผมเอง ในตอนเช้าของวันถัดมา ผมก็รีบวิ่งไปส่องกระจกดูตัวเองด้วยใจที่เต้นระรัว แต่สิ่งที่ผมเห็นในกระจก มันทำให้ผมโล่งใจไปทั้งตัวเลยครับ ร่างกายของผมมันยังอยู่ครบสมบูรณ์ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ผมก็ตกใจมาก แล้วก็ร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปที่วัดร้างอีกครั้งครับ ครั้งนี้ผมไปคนเดียว แล้วก็ไม่ได้เอาอะไรไปเลย ผมไปที่บ่อน้ำเก่าที่เราเจอผ้าสไบ ผมก็เห็นว่ากองผ้าสไบของนางบุญรอดมันกลับมาอยู่เหมือนเดิมแล้ว ผมก็รู้แล้วว่านางบุญรอดคงจะกลับไปที่เดิมของเธอแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจที่จะนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็ขออโหสิกรรมให้กับเธออีกครั้ง ผมก็อธิษฐานว่า นางบุญรอด ผมขออโหสิกรรมให้กับท่าน และผมก็ขอให้ท่านไปสู่สุคติ แล้วผมก็จะเล่าเรื่องนี้ให้กับคนอื่นฟัง เพื่อให้พวกเขาได้รู้ว่าอย่าไปยุ่งกับของของใคร หลังจากที่ผมอธิษฐานเสร็จแล้ว ผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นข้างหูของผมว่า ขอบคุณที่มึงเป็นตัวแทน ผมก็ตกใจมาก แล้วก็หันไปมองรอบๆตัว แต่ก็ไม่เห็นใครเลย ผมก็รู้แล้วว่านางบุญรอดคงจะให้อภัยผมแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจที่จะกลับบ้านของผม แล้วก็เริ่มเขียนเรื่องนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้ทุกคนได้รู้ว่าอย่าไปยุ่งกับของของใคร โดยเฉพาะของของใครบางคนที่กำลังรอตัวแทนอยู่ และผมก็คือตัวแทนคนสุดท้ายของนางบุญรอดที่ต้องคอยบอกเล่าเรื่องราวให้คนอื่นฟัง ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟัง แล้วก็หวังว่ามันจะไม่มีใครต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้อีกแล้ว